พิธาสวนกลับสว.จเด็จเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งย้ำต้องเป็นรัฐบาลแห่งประชาชนช่วยยุติปัญหาดังกล่าวเมินความเห็นธนกรแนะให้ยึดพลเอกประยุทธ์เป็นแบบอย่างนายกรัฐมนตรีตนขอยึดประชาชนเป็นหลักเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับถึงกรณีข้อกังวลของสว.จเด็จอินสว่างครับเสนอให้ตั้งรัฐบาลแห่งชาติคำถามสำคัญในตอนนี้คือว่าการที่เราจะออกจากความขัดแย้งคือเราต้องการรัฐบาลแห่งชาติหรือรัฐบาลแห่งประชาชน8พรรคที่ตั้งร่วมในขณะนี้ก็มาจากเสียงของประชาชนจำนวนมากเกินครึ่งอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราเคารพในเสียงของประชาชนและก็ช่วยการเตือนว่าทุกครั้งที่มีการไม่เคารพมติของประชาชนและก็เลือกระบบที่ไม่ตรงกับเจตจำนงของพวกเขามาโดยตลอดอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ส่วนตัวเข้าใจสว.จเด็จที่แสดงความกังวลในเรื่องดังกล่าวเพราะไม่มีใครอยากจะมีความขัดแย้งต่อไป นะฮะเพราะว่าหากว่าเราเนี่ยทำตรงกันข้ามเมื่อไหร่นั่นคือสิ่งที่ประวัติศาสตร์สอนเรามา 20 ปีเป็นอย่างน้อยเรื่องดังกล่าวคือต้นเหตุคือความขัดแย้งจึงอยากยืนยันว่า ผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหมายถึงว่านายพิธานะ และก็พร้อมที่จะเป็นนายกของทุกคนพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลแห่งประชาชนไม่ได้เป็นแค่รัฐบาลแห่งชาติเพียงแค่อย่างเดียว ส่วนกรณีที่ว่าสว.จเด็จได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมโดยมีชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้ามาในเงื่อนไขรัฐบาลแห่งชาติด้วยก็บอกว่าความคิดเห็นดังกล่าวนั้นเป็นการเปิดทางให้ทั้งสองท่านกลับมามีอำนาจอีกครั้งหรือไม่ซึ่งนายพิธาก็บอกว่าถ้าหากว่าส่วนมติของประชาชนไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลไม่เพียงแต่ชื่อของพลเอกประยุทธ์หรือว่าพลเอกประวิตรและไม่ใช่ชื่อที่ประชาชนจำนวนมากแสดงเจตจำนงน่าจะเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งส่วนกรณีนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แนะตนเองว่าหากจะเป็นนายกที่ดีให้ยึดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแบบอย่างส่วนตัวไหนที่ถามมองว่าหากจะมีเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีควรจะยึดประชาชนและก็ความต้องการของประชาชนเป็นหลักก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้เพราะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ตนเองนั้นยึดมั่นมาโดยตลอด เรื่องนี้หากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาแล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ รายละเอียดทุกช่วงข่าวนะครับในไทย PBS กฎหมายเลข3รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ